กราบสวัสดีครับผม ตอนบ่ายๆครับ ครับ มื้อนี้ผมก็พามาเบิ่ง พิ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่า ราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่าครับผม พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่า ราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่าครับผม ครับ จวนผู้ว่า นครพนมหลังเก่าครับผม ครับบริเวณรอบๆ จวนผู้ว่าในตำนาน นครพนม พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังเก่า เปิดทำการวันพุธ ถึงวันอาทิตย์ครับ ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาครับ ปิดทำการจันทร์อังคารวันสงกรานต์และ เทศกาลปีใหม่ครับผม ครับนี่จวนผู้ว่าครับ จวน ครับผม ทางจากวัดได้มาก็มาแวะเบิ่งนะครับเด้อจวนผู้ว่าครับ แวะชมได้ครับติดกับ ริมโขงเลยครับผม ติดกับริมโขง ครับตรงศาลาแดงนี่ครับผม ปล่อยคักเนาะ จะโบ กาแฟกาแฟ เปิดตาที่ สามคือกาแฟครับ เลาะชมบรรยากาศริมโขงครับผม ริมโขงนครพนมตอนนี้ครับ อากาศน่าสัมผัสขนาดครับผมเย็น ยอมรับอากาศเย็นครับน่าสัมผัสมากๆเลยครับ ครับบรรยากาศ ร่มโพใหญ่ ครับต้นต้นโพใหญ่ครับผม ครับนี่ครับนี่ต้น จามจุรีครับ ครับบรรยากาศร่มรื่นดีครับ แถวหน้าจวนผู้ว่าครับผม หน้าจวนผู้ว่าจังหวัดนครพนมครับ จวนผู้ว่าหลังเก่าครับ กาแฟกาแฟ ครับผม นี่ครับบรรยากาศ ชิวๆรับลมหนาวเลยครับผม อากาศสัมผัสได้ครับความเย็น เช้านี่แปดองศาครับ ตอนนี้ก็สิประมาณบ่ถึงยี่สิบมั้งครับ ตามที่สัมผัสได้นะครับ ขณะนี้ก็เวลาสองโมงแล้วครับผม ครับ บรรยากาศรู้สึกเงียบเหงาอยู่ครับนครพนม ช่วงโควิด ระบาดครับผม นี่ครับแถวริมเขื่อนหน้าจวนผู้ว่า ครับ อันนี้คือเพิ่นอาจสิมีการปลูกสร้างหยังก็บ่รู้ครับนี่เพิ่นถมดินนะครับ น่าจะเป็น เส้นทางจักรยานก็ว่าได้ครับ คันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับนี่เพิ่นถมดินครับผม รู้สึกสิถมดิน สันนั่นครับ ครับฝั่งตรงข้ามคือสปป.ลาวครับ สปป.ลาว ครับกาแฟ อินทนินครับ เปิดตาที่สามด้วยอินทนิน ครับบรรยากาศครับฝั่งโขง อากาศครับยังบ่เปิดครับภูเขาบ่ค่อยเห็นนะครับภูเขาล้อมรอบถ้าอากาศอากาศเปิดในภูเขาสิแจ่มใสเลยครับ เดี๋ยวจะให้ชมครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับภูเขา ฝั่งสปป.ลาวครับผม อากาศยังปิดอยู่ครับ ยังบ่เปิด อันนี้ต้นจามจุรีครับพอดีเป็นร่มเงาเย็นๆครับผม ลมโพใหญ่ น่าจะตัดออกเนาะ มาร์ครันเบอร์ไว้เรียบร้อย ระดับบอก บี เอ็ม หนึ่ง บวก เก้าเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ครับผม โล่ง ทางจักรยานครับผม โล่งเลยครับ ครับบรรยากาศ หน้าจวนผู้ว่า ติดกับริมโขงนครพนมครับผม บรรยากาศตอนสองโมง อากาศก็บ่ถึงกับ แดดจ้าครับ สัมผัสความเย็นได้ครับผม สัมผัสได้เลยครับเด้อความเย็นความหนาว ถ้าอยากมาสัมผัสมาได้ครับ ที่นครพนมครับผม
คนดูบ่มาห้องน้ำ
คือในเขต จังหวัดนะครับ ถ้าข้ามเขตอาจจะไม่ได้ครับ เพราะติด โควิดอยู่ครับผม ติดโควิดอยู่ครับเด้อ นี่ครับ แดดสองโมงถึงครับ จ้าแล้วครับ พอดีสัมผัสครับกับอากาศเย็น ของนครพนมเมื่อนี้ครับ บรรยากาศที่น่าสัมผัส
โอ้ โอ้ย
กาดอย่าตก แมสอย่าลืม ล้างมือทุกครั้งครับ
เป็นล้างมือแล้วนะ
กฎระเบียบใหม่ในการใช้ชีวิตครับผม เพิ่มมาอีก การดำรงชีวิต แมสอย่าลืม
มือล้างบ่อยๆ
มือก็ต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์ นะครับเด้อ แอลกอฮอล์ผสมเจลครับ เอาล้างจนเป็น เป็นนิสัยนะครับ ถึง ป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีเราไม่ได้ป้องกันอะไรเลยครับผม นี่ครับจะยิงเข้าปากแล้วครับนี่ครับ <laughs> ต้องสีดปากแล้วนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้างแต่มือครับพยายามพ่นใส่มือ ครับ ทำให้เป็น นิสัยไปเลยนะครับนะ คิดว่าเราทำแล้วถ้าเรายัง บ่มั่นใจต้องล้างซ้ำๆหลายๆครั้งก็ยังดีครับผมนี่ครับการดำรงชีวิต ในรูปแบบใหม่
New normal.
New Normal รักษาระยะห่างทางสังคมครับ ครับมานั่งชิวๆอยู่ริมโขงหน้าจวนผู้ว่าครับ จวนผู้ว่าขณะนี้ครับผมนี่ครับบรรยากาศริมโขง นะครับ
No.
มีเรือประมง เรือประมง ครับการทำมาหากินครับ นะครับ นี่สงสัยเพื่อจะทางจักรยานใหม่หรือเห็นอย่างนี้บ่รู้ครับถมที่แล้วครับนี่ครับเริ่มปรับสภาพ นะครับนั่นก็เรือกำลังมาครับผม ครับ
Yeah.
นครพนม ตอนนี้ครับ วัน ที่สิบสาม มกราคมสองห้าหกสี่ครับผม ครับ ผมก็ปิดประจำครับ จะเป็นนิสัยแล้วครับ โมเมนต์ย่านครับปฏิบัติตามหน้าที่ครับ ตามกฎระเบียบเพิ่นว่ามาครับผม เพราะว่าถ้าเรารักษากฎได้ครับบ้านเมืองก็ยังรักษากฎได้เหมือนกันครับ ตามระเบียบ เป็นกฎปฏิบัติ ของเจ้าของนำครับ อากาศสัมผัสความหนาวได้เลยครับผม สัมผัสได้ครับ ขนาดสองโมงเลยครับนี่ แดดก็บ่ถึงกับจ้าครับ พอดีสัมผัสอากาศหนาวได้ครับ อากาศหนาวริมโขงนครพนมตอนนี้ครับ แบบ New Normal ภาษาอังกฤษบ่ได้แข็งนะครับเด้อขอพาเว้า
โอ้ไปนั่น
จะโบมาอะไรจะโบ นี่ครับ บรรยากาศริมโขงครับผม ริมโขงตอนนี้ครับ การทำมาหากินเรือประมงหลายๆลำครับอยู่ฝั่งโขง เห็นบ่ครับ จุดนี้มี แค่ไว้นั่งครับ อาจจะเป็นของคนงานก็จะมาเห็นไว้ครับผม มาถมที่นี่หรือมั้งครับ นี่ครับแค่ อ่า โอ้นั่งอยู่ห่มแห้งหนาวครับ ยิ่งสัมผัสได้นะครับ ขนาดยามร้อนยังเย็นเนาะก็ส่วนที่ยามหนาวมานั่งวันนี้โอ้ย สุดยอดเลยครับผม สัมผัสอากาศหนาว มิวนอร์มอลครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ค่อยแข็ง ทางอื่นเป็นไงเนาะทางอื่นครับ อากาศ นครพนม แปดองศาครับเมื่อเช้านี้ครับ แต่ก็น่าสัมผัสอยู่ครับคือร่างกายเราปรับอุณหภูมิได้แล้วเราก็บ่ถึงกับหนาวจน สั่น ตอนหนาวใหม่ๆก็โอ้ยบ่เว้าแล้วครับ ใส่เสื้อแขนสั้นแบบนี้บ่ได้ดอก อันนี้ใส่ได้ครับ สบายสบาย นั่งรถก็ไม่เปลืองแอร์ครับแทบจะไม่ได้เปิดเลยครับ ครับ บรรยากาศรอบๆครับผม ผมนั่งใต้ห่มต้น ซำสาใหญ่ครับว่าจามจุลีครับผม ซำสาครับนี่เป็นลมเงาย่างดีเลยครับผม ครับ คือมาให้สัมผัส ความ หนาวด้วยกันครับ สิบสามมกราคมสองห้าหกสี่ครับผม ยังไงก็กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งให้ผมนะครับเด้อคนนครพนมครับถ้าเป็น YouTube ถ้า Facebook กับคนคือธรรมชาติครับผม ฝากกดติดตามนะครับ คนคือธรรมชาติครับคนสบายสบายครับ สบายสบายสัพเพเหระ กันเองครับผม คนนครพนมโดยกำเนิด ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อนๆหลายคนครับผม ขอบคุณมากๆในมาณที่ที่ด้วยครับผม เสียงมันก็เล็ดลอด จากแมทไปจักหน่อยนะครับ เด้อบ่ชัดแน่ อาจสิเป็นคนลิ้นสั้นลิ้นยาวเนี่ย <laughs> เสียงเล็ดลอดจากแมทมันสิเป็น อึมๆบำๆไปจักหน่อย ครับ นั่งสัมผัสความหนาวครับ คือ คนเราต้องเปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับจำจีอยู่ในบ้าน นั่งนั่งนอนนอนมันก็จำจีครับ เอามาเปลี่ยนสัมผัสบรรยากาศ ริมโขงเนี่ยครับ ริมโขงบ้านเรา อากาศดี เย็น หนาวเลยแหละครับ สัมผัสได้ ปีนี้หนาวกว่าปีกายนี่หลายครับ ปีกายนี่แทบสิบ่มีหนาวเลยครับ มีแต่ร้อนส่วนมาก ปีนี้หนาว หนาวหนาวหนาวคักหนาวเน่หนาวว่าแหละครับ คือฮดเช้าฮดแรงฮดเย็นฮดเที่ยงคืนนะครับ คือหนาวครับ หนาวอย่างเดียว ครับนี่เรือครับ เรือกันทำมาหากินครับนี่ เรือประมงครับคุณบักครับ เรือประมงเรือชาวบ้านทำมาหากิน นี่ครับ วิถีชาวบ้านเขาครับ หากินแบบบ้านๆต้องปรับสภาพให้ได้ครับ ความเป็นอยู่ทุกวันนี้ โลกไปไกลนะครับเขาก็ต้องไป นำโลกนะครับ อยู่ตามสมัยครับผม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe สั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ เด้อ Facebook อ่ะคนคือธรรมชาติครับผม โปรดติดตามได้ถ้าผมไม่รับครับผม YouTube คนนครพนมครับ YouTube ครับ มีคนติดตามสิบท่านแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับสิบท่านก็ จัก ใครแน่ผมก็บ่รู้ครับ บ่ค่อยเห็นเพื่อนครับ ลูกหลานแน่ครับได้ฝากติดตามนะครับผม คน นครพนมครับ ครับกราบสวัสดีครับผม